สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาคน้อยเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะไปชมคลิปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเจนนี่ชาแนลนำเนาะค่ะเนาะค่ะก็รอไปติดตามตัวเลขจากนาคน้อยพร้อมกันค่ะว่าเพิ่นฝันดีฝันเด็ดจะได้ตัวเลขเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะติดตามพร้อมกันค่ะ
จักบูมันก็หลายมื้อแล้วเนาะ
โดนหลายมื้อแล้ว
ฝันว่ากลับไปเรือนหลังเก่า
กลับไปเฮือนหลังเก่า
แม่นฝันตอนนี้ฝันสองมื้อสองคืนติดกัน สมมุติฝันมื้อนี้มื้ออื่นก็ฝันอีกจั่งซี้แต่ฝันว่าไปเรือนหลังนี้อะไปคือเก่าอยู่ไปรอบนี้เห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นอ้ายเบิดแต่ว่าไปเว้าแต่กับพี่สาวเว้ากับพี่สาวสองมื้อสองคืนติดเลยเว้าแล้วเลาก็เมี้ยนกับข้าวกับน้ำมาให้กินในเรือนนั่นล่ะ
แต่พ่อกับแม่นี่บ่ได้เว้า
ก็เลย บ่คือว่าแบบเห็นกันอยู่ไปก็คือเก่ายกมือไหว้แล้วก็ย่างเข้าเรือนไปเลย
อื
แต่ว่าไปนั่งอยู่นั่งกินน่ะไปอยู่กับพี่สาวก็เลยว่าโอ๊ยบ่แม่นเลขตัวเก่าสิมาบ่แต่ว่าก่อนสิเข้าไปในเรือนน่ะฝันนี่ฝันสองคืนติดเลยเดะฝันคือเก่านี่ล่ะมันเห็นผู้ชายผู้หนึ่งถือป้ายยันต์ปู่เจกที่อยู่ทางในน่ะที่หนูบอกว่ามันเป็นตัวเลขน่ะเอามาให้หนู
ม
โอ้ถือป้ายยันปู่เจก
โอ
มานี่เราว่า
้ป้ายสีแดงอยู่ในกลางศาลนั่น
แม่นเราว่ามานี่อุ้ยขนหัวลุก <laughs> มานี่เราว่าหนูว่าไผน้อคือเอิ้นหนูว่ามานี่ว่าก่อนที่หนูสิเข้าไปในเรือนหลังอยู่บ้านน่ะ
หลังเก่า
แม่นมานี่ลูกเราว่าเอามือมาเราว่าหนูก็เดมือทางซ้ายนี่ล่ะให้เราเราก็เอาผ้ายันน่ะยันวงกลมของปู่เจกน่ะมาแปะมือให้หนูแปะเลยเด้แปะแล้วหนูแนมเข้าไปยันมันเข้าไปในมือเลยอะคือว่ามันหายไปในมืออะ
โอ้ย โอ้หายเข้าไปในเมืองเลย
แม่นแต่ว่าหนูจำได้ว่ามันเป็นยันที่อยู่กลางศาลปู่เจกหนูก็เลยว่าเอ้ายันปู่เจกคือมาพี่เอ้ามันว่าเอาไปแล้วว่า
เออ
เราเอามาใส่มือให้นั่นล่ะแต่ว่ายันน่ะมันหายไปกับมือ
อืม
หายลุกเข้าไปในมือเลย
แม่นมันหายไปกับมือข้างซ้ายนี่ล่ะย่างมาถามเอ้ามึงมาแต่ทางใดล่ะลูกมาแต่พุ่นละมาแต่ไร่เลยว่ะ
แต่ว่านาคน้อยฝันหลายๆเทื่อก็เกี่ยวพันกับปู่เจกอยู่เรื่อยได้เนาะ
เราก็เลยว่ามึงหลงหยังแล้ววะเอ้าคือว่าหนูหลงหยังหลงแล้ววะเราก็ซี้ ซี้ให้หนูเบิ่งอะจั่งใดคือกลายเป็นเถียงหนูอะ เถียงอีกเถียงหนึ่งอะที่อยู่ใกล้เรือนน่ะ แต่กลายเป็นเถียงตัวนั้นเด้ เถียงที่อยู่ไร่นั่นล่ะ
เถียงอยู่ไร่แต่ว่าบ่แม่นเถียง
เออมึงลืมหยังเราอ่ะ บัดนี้หนูก็เลยว่าเอ้ากูลืมหยังวะ เลาว่ามึงลืมเลาว่ามึงเดมือมาเพิ่นว่า
เออ
หนูก็เดมือ พี่สาวบอกว่า น้าสาวน้าสาว เอามานี่เพิ่นว่า
เออ
เออเพิ่นขอก่อนพี่สาวขอแต่มันกลายเป็นก้อนหิน ก้อนหินซ้ำก้อนหินที่หนูกราบไหว้
เออ
บูชาเอออยู่พุทธล่ะ
โอ้อยู่เถียงนั่น
แม่นค่ะมันเป็นก้อนหินที่ของปู่โท
โอ้ที่ข้างนึงนาคน้อยเขาบอกสู่ฟังอยู่แม่นบ่เอามาจากอันนั้นนั่น
จ้ะ มันเป็นก้อนหินก้อนนั่นล่ะ ซึ่งพี่สาวเอามาหักก้อนหินนั่นน่ะ
หักครึ่ง
แม่นแต่ว่ามันบ่ทันฮอดครึ่งไดหักออกบิออก
บีออกซื่อ
เขาก็บิออกง่ายแท้ เฒ่าแม่เลาบอกว่า ของดีมันอยู่ในหั้นล่ะเลาว่า
อืม
ของเพิ่นซี้นะ
อยู่ในก้อนหิน
เออของดีอยู่ในหั้นล่ะเลาว่า หนูก็เลยว่าของดีอิหยังมันอยู่ในหั้น บิจั่งใดก็บิบ่ฮอดจักเทื่อ เฒ่าแม่เลาเอาไปบิ บิหักแกะออกกลายเป็นกระดาษเสียบไว้
เออ
กระดาษเสียบไว้ในหิน
กระดาษอยู่ในหินนั่น
แม่น เลาก็บอกว่านี่เด้เลาว่า แต่แม่คนเนี่ยบ่แม่นผี
เป็นกะเลขบ่ล่ะ
ทุกอย่างในนี้
นี่นั่นแต่ว่าตัวเลข
เป็นคนเบิด
โอ
ยกเว้นผู้ชายผู้นั้นที่เฮาบ่ฮู้จักเป็นคนเอายันต์นั่นมาให้แต่ว่ายันต์น่ะมันเป็นยันต์ของปู่เจก
้ โอ้
เออ
จำได้
แต่ว่าอย่าหลงว่าตัวเลขมันออกมาแล้วสองชุดเหลือชุดเดียว เหลือชุดเดียวที่มันบ่ทันออก
ชุดใดบัดนี้
ไป ยันต์ของปู่เจก
<laughs> เบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งยับไปเบิ่งใกล้ๆครับท่านผู้ชม
เพราะว่ามันออกมาเบิดแล้ว
นาคน้อยมันว่าเหลืออยู่ชุดเดียวว่าซั่นอยู่ ที่ศาลปู่เจก
ที่เฮาเห็นลองมาตัวนี้ก็ แนมเห็นบ่เนาะ ซึ่งตัวนี้มันก็ออกไปแล้ว ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ออกแล้ว
798เนี่ยมันออก
มันเหลือตัวนี้มันเหลือ789
789
จ้ะซึ่งยันปู่เจกมันเหลือตัวนี้เด้อนี่เหลือ789นี่บ่ทันออก
789ครับท่านผู้ชมโอ
แม่นที่มันบ่ทันอ้อก
เรียง
แต่ว่ากระดาษที่เฒ่าแม่เลาว่า นี่เด้เลาว่าเลาเดให้หนูเบิ่งแล้วยกกระดาษขึ้นน่ะเลาว่านี่เลาว่า จื่อไว้เด้อเลาว่า เลข4ตัวเดียวเลาว่า
4ตัวเดียว
เดี๋ยวพอ4ตัวเดียวเลาว่ากระดาษนั่นมันมีเลาว่ามี4ตัวเดียว แต่ว่า หนูเบิ่งในมือหนูน่ะ มันกลายเป็นเลข
43
แต่ว่า4เนี่ยมันเขียนจั่งซี้ แต่ว่าในมือน่ะหนูเห็นแล้วว่ามันเป็น
อืม
43แต่ว่าในกระดาษเราน่ะเราบอกว่า4มึงเห็นหรือยังนี่4นี่เราว่า เอ้าเพิ่นคือ4ข่อยคือ43ก็ว่า
<laughs>
เอ้า43เด้43เด้แม่4เราว่า แต่เพิ่นบอกว่างวดนี้4มันดับก็บ่ฮู้ดับอาจสิมาก็ได้แต่ว่าเลขในมือน่ะเขาเขียนไว้จั่งซี้มันขึ้นเลยอะมันขึ้นในมือน่ะ
มันขึ้นกลางมือเพิ่นเลย
แม่นขึ้นกลางมือหนูเนี่ย
โอกลางมือนาค
นี่เขาเขียนจั่งซี้
โอ้เขียนจังซี่
แม่น
อืม
ก็คือปริศนา
ปริศนา
ไปแปลเอาเอง
มันเป็น48น่ะ
<laughs> แปลเบิ่งเอาเองเด้อครับท่านผู้ชม
เนี่ยมันเป็นจั่งซี้
นาคน้อยเพิ่นสื่อสารได้แนวใดเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแนวนั้น
แต่ว่ากระดาษน่ะมันเป็นเลขสี่แล้วว่ะสี่สี่ตัวเดียวเลยเด้สี่โคโลแล้วว่ะสี่แล้วว่ะมึงจื้อไว้สี่แล้วว่ะ โอ้ยคือสี่แต่บัดเบิ่งมือตะของเนี่ยมันขึ้นเป็นจั่งซี้เนี่ย เอ้ามันคือขึ้น43ขึ้นคือว่าสี่
คันเบิ่ง
บาดนี้
จังหนึงนาคน้อย อัน
มันสิมีให้อีกชุดหนึ่งเด้อ
เอาฟังนาคน้อยก่อน
เพราะว่า ฝันว่ากลับไปเรือนหลังเก่า2 คืน 2 มื้อติด บ้านเลขที่61หนูตีให้เด้อ หนูมักตัวนี้เด้อ
โอ้นาคมักตัวนี้
หรือไผสิมัก615ก็ได้ แต่ว่าหนูมักตัวนี้
อืม
ตัวนี้
แต่ว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชม
จ้า
<laughs> พอเที่ยงก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เก่า
6กับ9ตัวเดียวกันอันนี้เว้าสู่ฟังซื่อครับ
ตีไป ให้อีกตัวหนึ่ง
ฝันว่าเด็กน้อยมาบอกเลย
ตัวนี้เด้อ แต่ว่า บ่ฮู้ล่ะ
อืม
53
แม่นเพิ่นมาตัวนี้ให้กับตัวนี้ ถ้าว่าสี่ดับเอาหาเข้า
ที่รับอาหารเขา
บ่ไปไส ถ้าเพิ่นบ่ตั๋ว
ตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ตัวนี้ แปลว่าเลข4เลข4แต่ว่าถ้าเพิ่นเขียนจังซี่นี่
เออ
มันเขียนจังซี่มันจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับตัดมาด้านนี้ตัวนี้คล้ายๆเป็นเลข8ตัวนี้คล้ายๆเลข2ก็ได้ <laughs> เป็นความคิดเห็นแต่ละคนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะ
แล้วแต่ผู้มัก แม่ เพราะว่าเรา
มาเที่ยงบอกสู่ฟัง
มันขึ้นในกลางมือมันเป็น4กับ3ก็เลยว่าโฮ้ยแต่ว่า มันออกเลขหุ้นเกือบคู่มื้อเมื่อวานก็
บ่
หนูซื้อถือ500 ดูว่าเอาเราว่า 43 43 เอาไปแทงเลขหุ้นก่อนอันดับแรก
เออ
มันออก 43 อีหลี
ได้ยังหวาน
ได้ 500 ก็ยังว่า
แต่ว่าที่นาคน้อยเขียนให้มื้อนี้เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ อันนี้เป็น
ของรัฐบาล
งวดสิมาฮอดนี่ล่ะ
งวดของวันที่ 1 เมษายนครับผม เบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ยันต์ของปู่เจกที่เพิ่น
ตัวยันต์นี่ เอามาเดให้ ตัวยันต์นี่บ่ต้องเบิ่งครับ ตัวยันต์เพิ่นเขียนให้ เพราะว่ามันจะมีอยู่สามชุดอยู่นี่ มันออกมาแล้ว เพราะว่าแล้วชุดนี้เพิ่นก็เลยมาแบ่งให้ตัวนี้ เฮ็ดแล้ว
ตัวนี้มันออกไปแล้วนี่ ตัวนี้ออกแล้ว ตัวนี้ออกแล้ว
ก็เลยมาเขียนให้ตัวนี้
แต่ยันที่เพิ่นเอามาให้ก็คือตัวนี้ ยันต์
นี่แหละครับท่านผู้ชม
มันเหลือชุดนี่ มันเหลือเลขเรียงนี่ มันบ่ทันออก
ไผมักชุดใดก็พิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็มีหน้าที่แค่มาติดตามให้ ไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องครับผม มักกะจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน
ค่ะท่านผู้ชม แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของนาคน้อยฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็จะมีอยู่ 789 789 165 165 ส่วนสองตัวก็จะมีอยู่ 43 43 แล้วก็ 53 ค่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในคลิปในคอมเมนต์ได้ค่ะ เพื่อมาแบ่งปัน FC ท่านอื่นเพิ่นได้พิจารณานำเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน